เยะลูดิบดิบดาเอาดาเอา มา มาครับ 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 คลิปนี้ผมจะปามาแป๋งลูสุกๆ มอๆ ลำก่อ บ่ฮู้นะ <laughs> ก่อนอื่นลาบจิ๊นหื้อแหลวพักไว้ ลาบกะจิ๊นบ่ถ้าใส่เลือดนะครับ จากนั้นก็ซอยครัวใน ครัวในหมูก็จะมีหนังหมู มันหมู ตับ ไส้นะครับ ผมก็เอาไปต้ม สุกแล้วนะครับ เอามาซอยไว้เลยนะ ซอยครัวในเสร็จก็มาซอยต้นหอม ผักป้อม ผักไผ่ หอมด่วน ซอยไว้เหมือนเฮาเยียะลาบหมูทั่วไปหั้นเนาะ ลืมบอกไป สูตรนี้ครัวในต้มนะครับ บ่ใจ้เอาไปหมี่ไปทอดเนาะ ต้มครัวในเปื่อยๆ ซอยใส่ไป ลำครับ ตั้งหม้อขางครับผม ใส่น้ำมันพืชลงไป รอหื้อฮ้อน ใส่พริกแห้งลงไปทอด เดี๋ยวเอาไว้แอมเนาะ ถ้ามีใบบ่าขูด เอาใบบ่าขูดมาทอดตวยครับ แต่ว่าบ้านผมบ่มี วันนี้ผมเลยทอดใบบ่านาวแตนเอาครับ ใบบ่านาวทอดมันก็จะหอมดีนะครับเนาะ ใบบ่านาวทอดเอาไปกับลาบไก่ลาบป๋าก็อย่างคือ อู้ถึงลูจะสุกจะดิบมันตึงขาด เส้นหมี่ทอดกรอบบ่ได้นะครับเนาะ ทอดเส้นหมี่ไว้ตวยครับ เส้นหมี่พริกแห้ง ใบบ่านาวก็ทอดเรียบร้อย จากนั้นก็เอาหอมเตียมตำลงหมี่ลงทอดหื้อกรอบๆ เหลืองๆ เนาะ หอมเตียมหมี่ หอมเตียมเจียวของเฮาก็สุกหอมเรียบร้อยแล้วครับ ตักพักไว้ เหลือน้ำมันไว้ในหม้อขางสักหน้อย จากนั้นก็จะมีพริกลาบ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง พริกลาบสูตรเด็ดประจ๋ำเพจของเฮาก็ใส่ลงไปหมี่เนาะ ผัดๆ หมี่ๆ หื้อมันหอมสักกำก็ใส่จิ๊นหมูตี้เฮาลาบไว้ลงไปคั่วตวยเลยครับ เฮาบอกบ่กิ๋นดิบ บ่กิ๋นดิบ ยังเอาของเฮาไปคั่วอยู่ <laughs> ถ้าบ่คั่วมันจะดราม่าครับผม เยียะลูดิบเปิ้นด่าเฮาอะ <laughs> มาครับ คั่วหมู ลวนหมูกับพริกลาบหื้อสุกสักหน่อยก่อนเนาะ สุกได้ตี้ก็เติมน้ำตี้เฮาต้มเครื่องในหมูตะกี้ลงไป ใส่น้ำต้มลงไปสักหน่อยหื้อมันคลุกคลิก จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะเติมเลือดลงไปนะครับเนาะ ปาดโธ่ ซื้อเลือดเจ้านี่มา บ่มีเลือดก้อนสักหน่อยครับ มีแต่น้ำเนาะ <laughs> มันก็เลยบ่ข้นเต้าใดครับ ถ้ามีเลือดก้อนเนาะ เอาอาลาบเลือดก้อนใส่ไปตวยนะ ลูสุกสูตรนี่มันก็จะข้นคักเหมาะขนาดเนอะ เอาละ เสร็จละ ปรุงรสก็ใส่ชูรสกับเกลือตามชอบ ครัวในหมูต้มตี้ซอยไว้ก็ใส่ลงไป ตบท้ายเฮาก็จะใส่ต้นหอม ผักป้อม ผักไผ่ หอมด่วน ซอยใส่ลงไปเพิ่มความหอมและสีสันเนาะ หอมเตียมเจียวครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปสักหน้อยแล้วก็ก๋น ตี้เหลือเดี๋ยวเฮาจะเอาไปโรยหน้าบะลูนเนาะ เป๋นอันเสร็จแล้วครับ ตักใส่ถ้วยใส่จาน เดี๋ยวเอาไปจิมกั๋นเต๊อะ ลูหมูสุกๆ แบบมีน้ำ หีบซดเหมาะๆ ปลอดภัยดีครับ ใส่เส้นหมี่ทอด หอมเตียมเจียว พริกแห้ง ใบบ่านาวทอดก็ใส่ลงไป มักหวานเติมน้ำหอมดอง หีบดังโพดคบใส่ มันต้ม ครัวในต้ม เส้นหมี่ทอดกรอบ หอมเตียมเจียว มันก็ลำอยู่นะ คนใดตี้บ่กล้ากิ๋นลูดิบ ลองเยียะเมนูนี้เต๊อะ ลำอาละ แต่บ่ลำเต้าลูสดๆ ครับผม มาครับ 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 ปี้น้อง อามาจิมลูครับ ลู อันนี้เป๋นลูสุกนะครับเนาะ ลูแบบเยียะหื้อสุกมาเรียบร้อยครับ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ผมไลฟ์สดในเพจเอาหยังมากิ๋นแลง ผู้ติดตาม 300,000 แปดนะครับเนาะ เพจหลักของเฮานะครับเนาะ เนี่ยเหมือนลูเลยครับ แต่ว่าเป๋นลูสุก ละอ่อนกิ๋นได้ คนใหญ่กิ๋นดีนะครับเนาะ สาวๆ ก็กิ๋นได้ครับนี่นะ สูตรนี้มันบ่ได้ใส่นมสด เฮาก็ต้องใส่ถั่วดินคั่วด้วยครับ จะได้มันนะครับเนาะ แล้วก็หมี่ครับผม หมี่ทอดกรอบใส่ไปครับ คนใดมักน้ำหอมดองหวานๆ นะครับเนาะ ใส่ไปเลยครับนี่ ผมมักหวานๆ ครับ หรือถ้าอยากกิ๋นเปรี้ยวๆ ก็ใส่มะนาวได้นะครับ แล้วแต่คนมักเลยเนาะ นี่ฮะ เหมือนลูแล้วครับผม มาครับ เหมาะ ใส่หอมเจียมเจียวครับ เครื่องหมี่ต่างๆ นะครับเนาะ มันจะมันจากถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินคั่วครับ เอามาพี่น้อง ยอดนะครับ ใบมะนาวทอด เหมาะสำหรับคนตี้อยากลองกิ๋นลู่ภาคเหนือนะครับเนาะ ลู่หมูสดนะครับ แต่บ่กล้ากิ๋นนะครับเนาะ ลู่แบบเนี้ยเหมือนกั๋นเป๊ะ กิ๋นลู่มันต้องหมั่นเติมหมี่ครับเนาะ หมี่ทอดนะครับเนาะ กระเทียมทอดพวกนี้นะ นี่เป๋นคั่วในสดๆ ใส่ถั่วดินมาแหมครับ ถั่วดินนี่จะเพิ่มความมันแบบสุดๆ ไปเลย นี่ฮะ เอา เป๋นตางเลือกตี้ดีสำหรับคนบ่กล้ากิ๋นลู่ดิบๆ อะ มาเยียะลู่นี่ กิ๋นลู่นี่ ปลอดภัยครับเนาะ โอ้ เผ็ดครับ พริกไปเถอะ เหมาะ ถ้ามักหวานๆ อย่างผมก็เพิ่มน้ำหอมดองครับ หวานๆ มันๆ หอมเครื่องหมี่ ครบใส่คั่วในนะครับเนาะ มันต้มเนี่ย คือเอา หวานมันเหมาะ หอม กรอบ มีในนี้หมดครับเนาะ บอกได้เลยว่าร้ายกาจครับ บ่ได้โม้ครับเนาะ พริกนี่ผมกับเตื้อ ใส่พริกลาบปลาร้าเผ็ด ใบมะนาวทอดนะครับ ตับต้ม มันต้ม เนี่ย มาครับ สุดยอดเนาะ กิ๋นกับข้าวก็ได้ครับ กับน้ำสมุนไพรเย็นๆ ก็เหมาะ คือ เหมาะ เนี่ยฮะ หมี่กรอบนะครับ เวลามันโดนน้ำซึมไปนะครับเนาะ มันจะกรอบๆ นุ่มๆ อื้อหือ ลำเอา หลู้แบบสุก